นาโอยะ อิโนอุเอะยังซ้อมปกติแม้ยังไม่รู้วันชก The Monster นาโอยะ อิโนอุเอะได้กล่าวในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 27 ปีของเขาเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาว่าตอนนี้จะยังไม่รู้กำหนดชกที่แน่นอนก็ตามแต่เจ้าตัวก็ยังคงซ้อมมวยอยู่ต่อเนื่องทั้งวิ่งไปตามถนนที่เจ้าตัวบอกว่ายามนี้ถนนโล่งมากๆและซ้อมทำร่างกายอยู่กับบ้านเนื่องจากขณะนี้ทางโอฮาชิยิมนั้นกำลังปิดให้บริการอยู่ทำให้เจ้าตัวบอกว่าขณะนี้ตนเองนั้นสมบูรณ์ราวๆ 60% แล้วโดยเขาจะรักษาสภาพร่างกายเอาไว้ให้พร้อมอยู่เสมอเมื่อไหร่ทราบกำหนดชกที่แน่นอนเขาเองก็จะได้เร่งทำร่างกายได้ทันเวลานั่นเองสำหรับการพักผ่อนอยู่ในบ้านช่วงนี้ทางอิโนอุเอะก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อแต่อย่างใดเพราะเขาถือว่าได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นได้เล่นกับน้องชายที่น่ารักและได้นั่งดูหนังดีๆอยู่กับบ้านเรียกได้ว่าหาความสุขในยามที่ต้องอยู่บ้านอีกทั้งยังรักษาสภาพร่างกายเอาไว้ได้อีกด้วย ข่าวที่ 2 บ๊อบอารัมยันไวเดอร์จะต่อยกับฟิลลี่ภาค 3 บ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ของท็อปแรงเผยว่าดีออนเทไวเดอร์อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกันจะไม่ยอมรับข้อเสนอเงินก้อนโตแลกกับการหลีกทางไม่ใช่ออปชั่นขอท้าชิงกับยิปซีคิงไทสันฟิลลี่เจ้าของแชมป์สถาบันสภามวยโลก WBC ชาวอังกฤษไวเดอร์มีออปชั่นชกภาค 3 กับฟิลลี่เพื่อแก้มือจากไฟที่แพ้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งเดิมทีเชื่อว่าไวเดอร์จะยอมรับเงินเพื่อเปิดทางให้ฟิลลี่ได้ทำศึกสายเลือดชาวอังกฤษเจอกับแอนโทนีโจชัวแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก WBA องค์กรมวยโลก WBO และสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ได้เร็วขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าไวเดอร์จะยอมหรือไม่บ๊อบอารัมได้ตอบว่าไม่อย่างแน่นอนไวเดอร์ต้องการสู้กับฟิลลี่อีกครั้งเขาไม่ได้บอกเราหรือใครก็ตามว่าเขาจะหลีกทางให้และคำถามต่อมาคือใครจะจ่ายเงินให้เขาเท่าที่รู้เรากำลังคิดถึงภาคที่ 3 ระหว่างไวเดอร์กับฟิลลี่บ๊อบอารัมกล่าว ข่าวที่ 3 กิลเบอร์โต เฮซุส เมนโดซาชี้ทางรอดของวงการมวยประธานใหญ่สมาคมมวยโลก WBA เปิดใจเป็นช่วงยากลำบากของคนในวงการมวยที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้อันเป็นวิกฤตแพร่ระบาดของไวรัสมรณะโดยบอสใหญ่ของสมาคมมวยโลกได้ให้สัมภาษณ์ว่า WBA เตรียมศึกษาความเป็นไปได้และจะขอคุยกับโปรโมเตอร์ต่างๆในเรื่องการจัดชกมวยในระบบปิดไม่มีคนดูในสนามโดยถ้าเป็นไปได้จะเริ่ม 2 พฤษภาคมนี้ซึ่งผมเองยอมรับว่าได้แนวคิดมาจากดานาไวประธานของ UFC